สวัสดีครับผมเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดติดตามในช่อง YouTube เตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนทุนน้อยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดู ต้นทุเรียนเล็กนะครับที่มีสองยอดนะครับ เราต้องจัดการเอายอดใดยอดหนึ่งออกก่อนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตอนนี้ผมกำลังถ่ายให้เพื่อนๆดูนี่ครับอายุมันก็ไม่มากนะครับ มันเป็นทุเรียนเล็ก แต่ยอดมันนี่ครับน่าจะถูกแมลงกัดกินตอนที่เพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นใช่ไหมครับว่ามันจะมีสองยอด คือมันมีหนึ่งยอดนะครับสองยอดผมตัดไปเลยหนึ่งยอดนะครับกิ่งพวกนี้มันจะเป็นกิ่งที่นะครับขึ้นจะมาแก้งครับ กิ่งลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมัน กำลัง จะเป็นยอด ที่สองขึ้นมาแก้งกับยอดลักนะครับ ทางที่ดีเราคือจำเป็นที่จะต้องตกแต่งออกไปเลยครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ ทำยอดที่เต็มตีนะครับให้เขาเป็นยอด นะครับถ้าเราเอากิ่งนี้ออกนี่ครับกิ่งนี้ผมจับอยู่นี่ครับ ถ้าเราเอากิ่งนี้ออกนี่ครับ ก็จะทำให้ยอดนู้แตกขึ้นมาด้วยนะครับ พอยอดนี้ครับมันจะโอ้ขึ้นมาเป็นยอด ประตานแข้งกับยอดลักยอดนี้นะครับยอดนี้ เมื่อยอดตรงนี้ครับเมื่อยอดนี้มันกำลังจะโอ้ นะครับกำลังตั้งตรงที่จะขึ้นเป็นยอดลักแข้งกับยอด รถจะแข้งเป็นยอดลักนะครับก็เราก็ ถ้าเรามีกล้านะครับ เราก็เลือกที่จะตกแต่งเพื่อที่จะให้เขานั้นขึ้นด้วยไปเลยทีเดียวเลยครับไม่ต้องให้เขา เสียสารอาหารไปนะครับยอดเนี้ยมันก็ช่วยดีนะครับ แต่มันเนี่ยมันกำลังที่จะ เป็นยอด แข้งครับ ยอดลักนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อเราไม่อยากอีตัดนะครับผมตัดไปเลยหนึ่งโรดนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องแต่งนะครับ ยอดด้านล่าง ด้านข้างออกนะครับเพื่อที่จะให้เขาได้มุ่น รับแสงได้เต็มที่นะครับ ทุเรียนเล็กเป็นนี้ก็แต่งได้กับเปื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียสว่าแต่งไปเลยมันจะไม่ด้วย แต่งไปได้เรื่อยๆครับเผื่อเขาเนี่ยครับเขาจะใหญ่ขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อแต่งเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้กับเพื่อนๆเราแต่งวันนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ รอให้เขาโน้มกิ่งลงเองวันนี้นะครับไอ้เนี่ยกับวันเวลาจะกิ่งก็ใหญ่ก็จะโน้มลงมันเนี่ย กิ่งลักนะครับ กิ่งลักกิ่งนี้ก็จะใหญ่ขึ้นเองนะครับ จะสูงขึ้นนะครับ พอสูงขึ้นนะครับ กิ่งเนี้ยมันจะเป็นกิ่งกระโดงต่อไปนะครับ กิ่งเนี้ยจะเป็นกระเน่งกิ่งกลางนะครับนั่นเราก็วายไปนั่นไปก่อนนะครับ นี่คือเรียนเล็กนะครับเรียนเล็กปัญหาของเรียนเล็กก็คือ แตกยอดมากับยอดนี่จะแก้งกันกันเองครับจะแก้งกันเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะดูแลแล้วก็ตกแต่งนะครับจัดตรงให้เขาด้วยงามนะครับ นี่คือตรงที่ผมจัดให้เขานะครับ อาจจะเละแบบนี้ไม่ด้วยกับเพื่อนๆครับ แต่เพราะว่าเขา กิ่งก็ใหญ่น้ำหนักกิ่งก็หมาเขาจะนมลงมาเองครับนมลงมาเองเลยจะแตกเป็นกิ่งกระโดงขึ้นเป็นลำดับต่อไปครับเรามีหน้าที่ใส่ปุ๋ยให้ครบรอบนะครับ ดูแลใบอย่าให้มีแมลงกัดกินนะครับ นี่ก็คือการแต่งกิ่งทุเรียนเล็กที่มียอด แข้งครับยอดประตานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนี่วิธีการตกแต่งครับนำไปเป็นแนวทางได้นะครับ ขอบคุณมากครับ